สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ส พาโชคมาที่บ้านกล้วยครับ มากับปู175ครับมื้อนี้เพิ่นก็สิมา ขอตัวดีครับ กับ จอมปลวกครับเพราะว่าปู่เพิ่นฝันเห็นว่ามีพระพุทธรูปสององค์ครับอยู่ที่บ้านไส้นี่ครับอ่น อยู่ที่บ้านกล้วยครับโทษที่บอกผิดครับอยู่ที่บ้านกล้วยครับ อยู่ทงหน้าบ้านกล้วยนี่นะครับ เพิ่นฝันมาเห็นอยู่ เห็นพระพุทธรูปสององค์อยู่นี่แหละครับ นี่ครับอยู่บริเวณนี้ครับ อาจจะเป็นแถวๆนี้ว่าคันว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปู่กำลังเริ่มสิทำพิธีครับ พี่น้องก็รอลุ้นไปพร้อมกันครับรอเบิ่งว่าเพิ่นปู่เพิ่นสิได้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ส พาโชคก็อยู่กับปู่นี่นะครับปู่กำลังจุดธูปจุดเทียนครับ กำลังสิเริ่มพิธีครับท่านผู้ชมครับ สิได้ตัวดีตัวเด็ดจังไดกับพี่น้องก็ตามมาเบิ่งกันครับท่านผู้ชมครับ
ขอโชคขอลาภ
แล้วมีตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นขอจากปู่ขุนครับ
ป้าวันมานี่
ปู่ขุนนี่เป็นโยมครับแต่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะครับ
ทำยายสูบ
แต่หลายปีก่อนครับเพิ่นอยู่แถวนี้ครับ ซึ่งพื้นหน้าแห่งนี้หมองนี้นี่เป็น ดงที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเมื่อก่อนครับ เป็นดงเก่า
ลูกเมียเพิ่นตายเบิดยังแต่เพิ่น
ตอนนี้ปู่ก็กำลังจะทำพิธีครับขอจากปู่ขุนครับ ปู่ขุนนี่เป็นโยมนะครับบอนพระครับท่านผู้ชมครับ
บ่ไล่แต่ฟ้าตีนตุน อ๋อ แม่เราก็มาสูบยาน้ำลูกเต้าน้ำลูกน้ำหลานเอานี่ต่อยาให้เนาะ
ตอนนี้ปู่กำลังจุดยาสูบให้
สูบยาสักวัน
ปู่ขุนหรือพ่อขุนเนี่ยแหละครับ
ถือเลขเห็นเป็นตนเป็นโตดู สูบโต แล้วหรือเปล่า เอาสูบแล้วมาพี่บัด เด็ดน้ำลูกน้ำหลานบอก ลูกบอกเต้าบอกลูกบอกหลานลูก ขอสองตัว ขี้คิวเที่ยงๆเด้อ เขาสิได้มาล่ำมาล่ำ เพื่อสิมีอยากมีกินอยากได้หยังสิหามาให้ ขี้เคี้ยวเที่ยงดูคือข้าวตะกี้เด้อเอานิมนต์พระยคุณ มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะนิมนต์มา นิมนต์มาถึงแล้วก็เอาบอกดู ขอสองตัว สิออกตัวใด คิ้วๆเที่ยงๆเด้อ มันสิคือกันบ่กับบางหัน เอาม้วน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 เร็วๆ เอา ข้างล่างก็ดีข้างบนก็ดีขอสองตัวเท่านั้นล่ะ ออกมาคักๆดู ให้ลูกให้หลานคิ้วๆเที่ยงๆดู บ่ได้เล่นมันละเล่นน้ำโดนดอก มาฮอดมาถึงคิดฮอดหลาย ฝันว่าเห็นพระพุทธรูปสององค์อยู่นี่ เนาะ มาพ่อใหญ่มามามา นั่น เชิญพ่อใหญ่ขุนเด้อ สาธุ
ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งน้ำกันครับอันนะ
ขอสองตัว ไม่เกินสองตัว
อันนี้บ่มีครับ
สิบ่ออกเป่าเกิดปากพ่งก็บ่ออก ก็สิออกมาหลายตัวเพิ่น
มันบ่มี ไม่ออก
อันนี้ไม่ออกครับท่านผู้ชม
เป่าจักเที่ยล่ะปู่
สามเทื่อ
บ่แม่นหมายถึงว่า ท่านนั่นจักเที่ยเป็น
นี่ก็บ่ออก
เด้
ไอ้นี่บ่เที่ยวแรกบ่นี่
บ่ที่มาหาปู่อยู่นี่แหมอาจารย์ที่ว่า
เออ
มาหาจักเที่ยล่ะมาหาปู่อยู่นี่
เขาก็มานี่เหรอ
บ่
ครั้งแรกปู่ขุน
บ่มาหาปู่คุณนี่
แต่ก่อนผู้ก็มีแต่มา ยัดใส่เอา
อันนี้ก็บ่มีเห็นบ่
ไม่ออก
แสดงว่าบ่
บ่มีตัวบ่ถือตรงบอก
เพิ่นบ่ทันหาสองตัวนี่นี่
ขอสองตัวตรงๆ
ขอสองตัวตรงๆคิ้วครับอยู่เนี่ย
คิ้วครับที่ปูอยู่นี่ที่
เว้ยเที่ยหนึ่งให้หอยสองหน่วยมาซื้อ
ออกมาเลยที่สาม
มาซื้อ2552ออก
สามตัวเดียว
ได้สามตัวเดียวอีกแล้วครับ
เม็ดแรก
เม็ดแรก
เลขสามเป็นน่าสนใจแล้วบัดนี้เนาะ
สามตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ เม็ดเดียวเม็ดแรกครับ
เลขสามน่าสนใจแล้วเลขสาม
นี่แหละครับขบวนการครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องว่าคือบัวไทยเห็นแท้ว่าสันบานี้ไทยเห็นจ๊ะจ๊ะทุกอย่างครับ
ขอสองตัวเท่านั้นบ่ขออะไร
บ่ออก
อันนี้บ่ออกครับ
เห็นมาคิวๆเชิงๆคือเก่าขึ้นหลังดู ที่หาจะผู้มายัดใส่
บ่บอกอีก
ออกครับ
บอกมันแม่นคิวๆเบิ่งดู สิมี ถ้าเทียบผู้มีจ้าง บ่อื่นที่ผู้ที่จ้างหมอลำจริงไม่เบิ่ง เนาะปู่
แม่น
ถือเลขนี่เขาเจ้าจ้างมาชูเบิ่งโลดดิหมอลำ
บ่ยากแล้วออกมา
ออกมาแล้วครับ
เมล็ดที่สองครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งครับ
1กับ3ครับ1 3เหรอครับบาทนี้
lucky number นะครับ1กับ3
3 1ครับทีนี้
ตัวแรกสิเป็นลัก
คนละทีเป็นลักสิบ
3 1จังสิบ่ปู
3 1
โอ้
ตัวแรกเป็นลักสิบปูว่า
ขอล่างแม่นบ่นี่ปู
ขอลาง
ขอล่างแต่มันสิออกจากตัว
ชื่อ ไม่มีไม่ออก
อันนี้ไม่ออกนะครับ
ครับไม่ออก
มาหาเพิ่นตะกี้ก็สองเที่ยสามเที่ยก็คิวสุดเที่ย จะมาคิดฮอดเพิ่น มาฝันเห็นก็ดี ยังก็ยัง
ขันมานี่มันถือรถเขาต้องเขารถเลข
ป่าเด้อปูเด้อ มาบัดมาสองบัดมาสามบัดเนี่ยเอา
7ครับ
เป็น7ครับ
7
ขอ2ได้3ครับ
เขาสองในสามวัน
บาทนี้ก็จะเป็น3 1 7ต้นตัว
3 1 7
3 1 7แล้ว วนแต่7กับ3กับ1อยู่นี่บ่ ปูเอ้ย สุดท้าย ขอสองให้สามบอก ก็สิแม่นแท้ก็สิคิวแท้ปู จุดจุด เรียบร้อยได้แค่นั้นแหละ
ครับได้ 3ตัวครับพี่น้องครับ
17
317
317
317
หมดแล้วเท่านั้น
317
317
หรือ 713แล้วแต่พี่น้องสิไปซับ
13
713 เอาซับเอา
เอา
13เอา
แล้วแต่ผู้ใดว่ามักตำแหน่งจังได
มัก ตำแหน่งไหนอ่ะ
ครับ ได้แล้วครับบาด
เอาหมดบาดนี่
หมดแล้วบาด
หมดแล้วปูเอาหมดสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ
ครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่งวดนี้
เมื่อนี้ก็
ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ครับเท่านี้ล่ะ
งวดนี้ได้ซ้ำนี่เนาะปูเนาะงวด16 ธันวาเนาะปูเนาะ
ก็ได้ 317 นะครับ
แม่น
เอา2เทียเท่านี้เนาะปูเนาะ
317 กะ
สองเทื่อเท่านี้
ครับ
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ปู่เพิ่นบอกว่ามานี่ยามใดบ่เคยผิดหวังนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมปูเพิ่นก็บอกว่า
จักว่าปู่เพิ่นฟันธงเลยว่าคันมานี่
งวดนี้
เลขเข้าแน่นอน
คืองวดวันที่16ธันวาเนี่ยปูเฮ็ด2เทื่อนี่แหละครับคือเฮ็ด2วะ2เทื่อคือ
มาก็บ่ผิดหวังแน่นอนนะ
เทื่อแรกก็ที่วัดป่าบันงิ้วแล้วก็นี่เทื่อที่2ดอนปูขุนแต่นี่มันบ่เป็นดอนแล้วเขาเป็นไร่นาแล้วครับอันนี้เป็นเลขปูขุน
เป็น3 1
ปูบอกว่าอยู่หม่องนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับ มาตอนใดได้ทุกเทื่อครับได้ตรงๆครับแต่งวดนี้ ได้
บ่คือกันหรอกครับพี่น้อง
317ครับได้ 317เลขคนละตัวครับ
คนละโต ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็เป็นยังไงพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
บุญพาโชคกับมีโอกาส
ผิดถูกอย่าว่ากันครับอันนี้ก็
มาฝากตอน
ส พาโชคก็เพียงแต่เป็นแนวทาง มาให้พี่ให้น้อง เบิ่งซื่อๆครับอันผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะครับปู่เพิ่นก็บ่ฮู้อันนี้ตัวเลขก็ออกมาตามที่ เป็นปริศนาจากผานะครับจากผาขาวครับ พี่น้องก็ลอง ใช้วิจารณญาณเอาครับก็ผิดถูกจังไดก็อันนี้ก็ ให้อยู่ที่ดุลยพินิจของพี่ของน้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้แล้วครับท่านผู้ชมก็ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ จากทางช่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ